การก่อสร้างสะพานเซี่ยเหมิน-จิงเหมินเข้าสู่ช่วงทำงานในทะเล เมื่อเร็วๆนี้ที่เมืองเซี่ยเหมินมณฑลฝูเจี้ยน การก่อสร้างสะพานเซี่ยเหมิน-จิงเหมินช่วงเซี่ยเหมินเข้าสู่ระยะใหม่ โครงการเสาฝั่งตะวันออกของสะพานข้ามทะเลหลิวอูเตี้ยน ซึ่งเป็นส่วนประกอบสำคัญของโครงการเสร็จสิ้นอย่างราบรื่น โดยสะพานดังกล่าวมีระยะทางทั้งหมด สิบเจ็ดจุดสามสี่ กิโลเมตร เชื่อมเกาะเซี่ยเหมินและท่าอากาศยานนานาชาติเสียงอันเซี่ยเหมินที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ส่วนสะพานข้ามทะเลหลิวอูเตี้ยน เป็นสะพานแขวนเหนือทะเลแห่งแรกของมณฑลฝูเจี้ยน เป็นสะพานที่มีความกว้างมากที่สุดของฝูเจี้ยน มีความยาวถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมตร ส่วนที่เหนือน้ำทะเลนั้นมีความยาว เก้าร้อยยี่สิบแปด เมตร ด้วยการก่อสร้างเป็นเวลา สี่ เดือน เมื่อเร็วๆนี้ เสาฐานฝั่งตะวันออกเสร็จสิ้นการก่อสร้าง ส่วนเสาฐานฝั่งตะวันตกก็สิ้นสุดการก่อสร้างเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการลงทุนทั้งหมด สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านหยวน จะเป็นช่องทางเชื่อมเกาะเซี่ยเหมินและท่าอากาศยานนานาชาติเสียงอันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ภายหลังยังเปิดให้บริการจะสามารถบรรเทาการติดขัดของการจราจรและยกระดับประสิทธิภาพการขนส่งในภูมิภาคได้